ชีวิตบ่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป สาวลาวบ่าวอังกฤษกับชีวิตการทำงานในแต่ละวัน ตื่นเช้ามาภาระหน้าที่จะต้องเฮ็ดก็คือเอาหญ้าไปให้งัว บ่ว่าอากาศสิหนาวปานใดก็ต้องมีภารกิจเอาไปให้งัวนะ เพราะว่ารอถ้ากินนำเฮา พอมาฮอดแม่พี่น้อง แล่นมาหาอย่างใหญ่เนาะ พาลูกพาเต้าแล่นมาพี่น้อง เพราะงัวมันมักกินหญ้าแห้ง ช่วงนี้มันเป็นช่วงใกล้หน้าหนาว แล้วก็ฝนรินตลอด เพราะฉะนั้นต้องเสริมหญ้าแห้งให้ทุกๆมื้อ
ช่วงนี้ใกล้เข้าสู่หน้าหนาวก็จะเห็นต้นไม้ใบหญ้าเริ่มเปลี่ยนสี จากสีเขียวก็สิกลายเป็นสีเหลือง สีน้ำตาลไหม้ เพราะฉะนั้นทุกคน ไผที่มาอยู่ประเทศอังกฤษแล้ว หรือว่ามาอยู่เขตนี้จะฮู้นะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เวลาเฮาออกไปนอกเนาะ ถ่ายรูปถ่ายฮอยจะเป็นวิวที่สวยงามที่สุด
พอกลับมาแต่เอาหญ้าให้งัว มาเห็นเขาเจ้าเอาหัวอาหารมาส่งทุกคน เวลาเขาเจ้าเอามาส่ง เฮาบ่เห็นเฮาก็แล้วแต่พี่น้อง เขาจะเอาเข้าเองเนาะ จะเป็นระบบแฮงลมที่นำส่งหัวอาหารเข้าไปสู่แท็งถังแบบนี้พี่น้อง นี่ก็จะเป็นหัวอาหารที่ว่าเฮาสั่งมาเพื่อจะให้งัวและแกะได้กินในช่วงหน้าหนาว พอกลับมาก็เห็นพวกเพิ่นพี่น้องโตนคอก บ่ฮู้ว่าโตนมาได้จั่งใด เพราะว่าบ่ฮอดช่วงระยะเวลาสิเอาเพิ่นเข้าเฮ้าเทื่อ ก็พากันโตนคอกหอบลูกหอบเต้ากลับมาเฮือนพี่น้อง พวกนี้ก็มายืนเบิ่งหน้า เวลามันเห็นกันมาพี่น้อง มันก็สิมาฮ้องโห่ใส่กัน สบาย มาทักทายสบายดีกันติบ่พี่น้อง หลังจากนี้ก็คือต้องนำเพิ่นกลับคืนสู่ทุ่งหญ้าที่เพิ่นมาพี่น้อง พาเพิ่นกลับเนาะ ลูกเต้าก็หอบกันมา บ่ฮู้ว่ามาได้จั่งใด ปกติแล้วพวกข้อยจะอัดประตูทุกๆเทื่อเนาะ เวลาที่ออกไปลาดตระเวน แต่ว่ามื้อนี้ โอ้ พี่น้อง มันม้างประตูออก มันพากันมาทั้งแม่ทั้งลูก ม้างประตูออกเลยพี่น้อง ป๊าดจิโธ่ มันกล้าม้างประตูมาเสยพี่น้อง ดื้อคักเลย คันเป็นคนย้านสิได้ไม้แส้ฟาดกันอยู่นี่นะ เบิ่งแม้พากันมาพี่น้องเอ้ย งัวกลุ่มนี่แหละเป็นงัวที่ซื้อเข้ามาใหม่ช่วงต้นปี โตนคอกนี่สองสามเทื่อแล้ว หลังจากนี้ก็จะพากันมาเลาะนับเบิ่งแกะ เพราะว่าทางที่เฮาผ่านมันผ่านทุ่งนี่นะ ปกติแล้วก็จะให้เอาหญ้าให้งัวแล้วเบิดทุกอย่าง จะค่อยจะมาเลาะเบิ่งแกะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มันผ่านมาทางนี้ก็เลยนับเลาะเบิ่งแกะ แกะที่ทุกคนเห็นก็เป็นสายพันธุ์ชีเวียช บรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง ท้องฟ้างามขนาดเลยเนาะ ด้นๆเทื่อจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่าช่วงนี้มันใกล้เข้าช่วงหน้าหนาว เพราะฉะนั้นคือทั้งลมทั้งฝนทั้งพายุเนาะ มาตลอด บรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งได้ยากช่วงนี้ ก็จะเห็นบรรยากาศทิวทัศน์แบบนี้ เห็นโตแกะโตงัวเลาะกินหญ้า จะเห็นฝูงนกอยู่นี่ ฝูงนกหลายหลายก็พี่น้อง มาต่อภารกิจของเฮาคือเอาหญ้ามาให้งัวอยู่โซนนี้ล็อกนี้ ให้ไปเรื่อยๆพี่น้อง จนกว่าจะครบเบิดทุกล็อก หลังจากที่ว่าเฮาให้งัวเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมาเลาะเบิ่งแกะในโซนนี้ ในล็อกนี้ว่าแกะของเฮานั้นมีจักโต งัวของเฮามีจักโต ช่วงนี้ก็คือเฮาต้องได้ให้หญ้าเสริมตลอด ก่อนที่สิเอาเข้าเฮ้าในช่วงกลางเดือน 11 แกะสายพันธุ์ที่ทุกคนเห็น ณ ปัจจุบันเป็นสายพันธุ์ลาเฟล ก็จะมีหอนแบบนี้ ที่ทุกคนเห็นเป็นไกลๆแล้วแม่น เป็นຕົວເມືອງເນາະ ຕົວເມືອງທີ່ວ່າເຮົາຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຂີ່ລົດເຂົ້າໄປກໍປະມານ 10 ນາທີເນາະ ເຂົ້າໄປໃນຕົວເມືອງ ກໍບໍ່ໄດ້ໄກຈາກຕົວເມືອງເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍບາງທີຢາກນັ້ນຢາກນີ້ເນາະ ຫຼືວ່າສັ່ງ delivery food ຫຍັງ ເຂົາເຈົ້າກໍມາສົ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ເຖິງວ່າເຮົາຊິຢູ່ທົ່ງຟາມກໍຢ່າເນາະ ແຕ່ເຂົາເຈົ້າກໍມາສົ່ງເຮົາຢູ່ ເພາະວ່າກໍບໍ່ໄດ້ໄກປານໃດຈາກຕົວເມືອງ. ສ່ວນຫຼາຍເຂົາກໍບໍ່ມັກສັ່ງພວກ delivery food ອັນນັ້ນນີ້ ສ່ວນຫຼາຍສາມີຂ້ອຍລາວມັກສັ່ງ ເວລາໝູ່ລາວມາຫຼິ້ນນຳ ລາວຈະມັກສັ່ງເປັນພວກພີຊອກພີຊາຫຍັງມາລ້ຽງໝູ່ລາວ.
ປິດທ້າຍດ້ວຍການເອົາຫຍ້າມາໃຫ້ງົວຝູງນີ້. ສຳລັບຄລິບກ່ຽວກັບກະເສດຕະກອນຟາມທີ່ປະເທດອັງກິດ ໃຜມັກວິຖີຊີວິດແບບນີ້ກໍຝາກທຸກຄົນຊ່ວຍກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາສອງຄົນແດ່ເດີຈ້າ. ສາວລາວບ່າວອັງກິດ.